ชุดสืบสวนสน.หัวหมาก โชว์ผลงานจับผู้ต้องหาค้ายาเสพติดรายใหญ่ ในคราบคนขับรถแท็กซี่ ยึดยาบ้าหลายแสนเม็ด และยาไอซ์หลายกิโล
คุณผู้ชมคะเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสน.หัวหมากนะคะโชว์ผลงานจับกุมพ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่ในคราบคนขับรถแท็กซี่ได้ของกลางทั้งยาบ้าและยาไอซ์ทั้งในรถแท็กซี่และจากการขยายผลที่บ้านพักของกลางจำนวนมากทีเดียวค่ะ พลตำรวจตรีพีรพงษ์วงศ์สมานรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพร้อมด้วยพันตำรวจเอกวิชัยนรงค์ผู้กำกับสน.หัวหมากพันตำรวจโทดร.นรัตน์พงษ์อุดมศรีรองผู้กำกับสืบสวนสน.หัวหมากและพันตำรวจตรีโกศลยมศรีเคนสารวัตรสืบสวนสน.หัวหมากโชว์ผลงานจับกลุ่มนายมนัสหรือเดี่ยวอยู่ดอนไพรผู้ค้ายาเสพติดรายใหญ่ในคราบคนขับรถแท็กซี่จากการสอบสวนผู้ต้องหายอมรับสารภาพว่าเตรียมนำไปส่งให้ลูกค้า
เป็นงานของสืบสวนสน.หัวหมากนะครับ ผลการจับกุมก็ได้ยาไอซ์ 6.9 กิโลแล้วก็ยาบ้า 220,000 เม็ดครับก็มีทรัพย์สินรถยนต์รถจักรยานยนต์ สมุดธนาคารโทรศัพท์มือถือครับเขาก็รับนะว่าทำมาหลายครั้ง
เริ่มต้นก็คือ ลูกน้องผมเนี่ยร้อยตำรวจเอกพงเทพเนี่ยได้รับแจ้งจากสายลับว่าจะมีการส่งยา ก็ปรากฏว่ามีเนี่ยรถเป้าหมายแท็กซี่
ได้ทำการตรวจยึดโทรศัพท์นะครับ ซึ่งเป็นของผู้ต้องหาจำนวน 2 เครื่องนะครับ ตอนนี้อยู่ระหว่างการขยายผล เพื่อที่ดูข้อมูลภายในโทรศัพท์นะครับ ก็อีกส่วนหนึ่งก็คือตรวจยึดสมุดบัญชีธนาคารนะครับ เพื่อตรวจสอบนะครับ การโอนเงินถอนเงินนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบร่วมกับสำนักงานปปส.ครับ
อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ตำรวจเร่งสอบปากคำผู้ต้องหาเพื่อขยายผลจับกุมขบวนการค้ายาเสพติดรายใหญ่รายนี้ให้ได้โดยเร็ว